นั่นครับ ดอกงามๆสองดอก
อืม นี่ครับ
งามเนาะดอกตุ่มๆงามเลย
มันกำลังขึ้นมาพุ่ม
แม่นครับ
เพราะว่าดอกมันมาถือฝนเลย
การเลยเบา
อืม
อุ้ย
โอ้ยที่ล่ะ
ขาบักแยงไงเลย
เขาจะมาแย่งเขากินข้าวก่อนหรอที่ล่ะ
แม่นครับ อืม
ย่างหอมดมมั้ง นั่นปันหมาอีกแล้วมาบอกแล้วว่าจะดมแล้วนี่มันคือหมา
ปาดบาต้นดอกงามนึงโอ้ยดอกงามเลย อืม
ดอกง่ายนึงเนาะ
สีเขียวอลามเลยครับคุณนะ โอ
อ๋อ้
ย
พี่น้องกันมั้งเลย
งามเนาะดอกบักยางงามเลยครับ
อืม
อืม
ดอกเห็ดบะนี่
อย่างงามเลยดอกที่สองที่สามมันหลับเนาะบาต้นเนาะ
ดอก เนี่ยครับเฮ้ยนั่นอยู่ข้างหลังมาผู้น่ะมุมเดียวกันเนาะ
นี่ครับ แม่นครับ สวัสดีครับพี่น้องสุภสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับสองบ่าวเช่นเคยครับบ่าวพุ่มครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาหาเลาะไม้เก่าครับ เมื่อวานนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับ บ่าวก็มาเลาะครับมื้อนี้พายุกำลังคาดว่ากำลังสิออกครับพี่น้อง นั่นครับบ่าวต้นครับ
เอาต้นสวัสดีครับ
นั่นครับแต่ละบ่าวต้นดอกเห็ด
นี่ครับดอกเห็ดครับ
นั่นครับไปเบิ่งนำกันครับ
ดอกงามงามเลยบ่าวพุ่ม
อืม
เห็นบ่
ครับเอาเลยบ่าวต้น ดอกแรกแห่งหมันของเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยขา ขาเขาทำสิ่งเลย ครับดอกแรงแหกหมันเท่าเนาะบ่าว
อืม เมื่อวานฝนตกหนักเนาะบ่าวเนาะ
แม่นี่เห็ดกำลังขึ้นไหมบ่เปียกห้อนน้ำมาพุ่ม
แม่นครับอมหยังล่ะบ่าวต้น
มาตะโอนห้อน
<laughs> เอาเลยอยู่ <laughs> ครับพี่น้องไปหาเห็ดกับสองบ่าวเช่นเคยครับ
ไปครับ
มื้อนี้บ่หนาวครับ
ฝนบ่ตกครับมื้อนี้
เย็นสบายเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นอากาศดีดีพี่น้องดูแต่นอนแห้ง
<laughs> เป็นตะนอน
อยู่นอนในป่าซะดอก
นอนในป่าติล่ะบ่าวต้น
เอองานอยู่เด่นว่า
<laughs> ไปพี่น้องไปเห็ดบ่บ่าวต้น เห็ดหยัง ดอกงามบ่
งาม
อ้าว
ดอกตูมมันขึ้น
จักดอกละบ่าวต้น
นี่มาต้นปัดดอกตูมมันขึ้นมาก่อน
อืม
นี่ครับดอกตุ้มๆนะ
ครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับ
นี่
งามๆเลยเนาะ
งามเลยนะ
อากาศอยากหนาวอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
ก็สิเย็นๆกับมาพุ่มบ่ถือกับว่าหนาวเด้
นี่เห็นหยังบ่าวต้นนี่
อันนี้โอ้เห็นดิน
ได้บ่เนาะ ได้บ่
อ่ะได้อยู่บ่พุ่ม
เอาไปนั่นเนาะ
เอาไปนำที่ต้นมัน
อืม
นะครับบัด
อ่ะพี่น้องซ้อมไปนำกันครับมื้อนี้ ได้หน่อยได้หลายก็กดแชร์สองบ่าวให้เด้อครับ
ครับผม เป็นกำลังใจให้เฮานะบ่าวพุ่ม
แม่นครับ นี่บ่าวต้นมาเบิ่งกันน่ะเห็ดแดงได้บ่
ได้บ่เนาะบ่
มองว่าดอกสองดอกเนาะได้
อืม พอได้อยู่ดอกบ่าว
แม่นบ่
ได้อยู่
เห็ดดินดอกหนึ่งครับ ทางบ่าวต้นอีกสองสามดอกครับ ย่างไปนำกันครับ จักดอกบ่าวต้น สามดอกเลยบ่
ดอกขึ้นสูงเลย
โอ้
นี่ดอกอะไรแม่
แม่นบ่
งั้น
คือจะมางามแท้ ที่สิมางามแล้วบ่ว่านี่เห็นดอกเห็ดอยู่
ดอกยางงามพี่ ดอกก็งามเลย
อ่ะบ่าว ตัดออกเนี่ย ตัดขาออกเนี่ยบ่าว
เนี่ยให้ดิน
แม่นครับ
โอ้ยเอามันมาอย่างนั้น
เอาไปก่อยบ่าวต้น เสียบขนาดนี้ครับ
อีพอว่าเพชรเผ็ดมือนะ
อ่าครับ อืมงามเนาะ
อืมที่ละ
อืม บ่าวภูมิว่า คืองามแต่ว่านี่เห็นดอกเห็ดก็ว่างามนี่ <laughs> โอ้ ขายเจ้าของก็เป็นเนาะบัด อันครับดอกงามๆสองดอก
อืม นี่ครับ
งามเนาะ
อ่า
แล้วบ่าวต้นดอกที่สามดอกที่สี่
โอ้ยกลางก็จะผลแต่ดอกนี่ดอก
ดอกที่สี่เนาะ
นี่เหรอนี่ดอกซี
แม่นบ่กำลังเป็นตูมเนาะ
เนี่ย กำลังขึ้นยังมาบ่าพุ่มเสียบ่ต้นบ่
นี่ครับ อืมบ่าวพุ่มเหมือนบ่าวต้นตัวควนเสียบ่าวพุ่ม
อืม เบิดเลยล่ะพี่น้องเลยบัด
<laughs> เหมือนล่ะครับ
ห้องนี้ไปหาหมองไม้มันบ่
ไปหาหมองใหม่เนาะครับครับยังมาบ่ไกลปานใด
นี่ครับ
อยู่ข้างๆกันครับ นี่
แม่นบ่
เห็นเอาเลย
โอ้ยหาเห็ด
อืม บ่าวต้นว่าขาหยังซั่น
ดอกแข็งแข็ง บ่ หาเห็ดนี่ล่ะบ่าว มาพวกกระจอบได้สิลิน
อากาศดีเลยครับบ่าวพุ่มเลย อันอารมณ์ดีเนี่ยจักหน่อย
หมู่บ้านน่ะนะ
<laughs> บ่าวพุ่มอารมณ์ดีตลอดเลยบ่าวต้น
หมู่บ้านปากเขาออกมันหนาว
<laughs> ข้างกระต่ายสั้นอยู่
เว้าเว้าเว้าบ่ไปเลย
นี่ครับตูมงามๆเลยครับ
เนาะมาบุ
แม่นครับ
อืมดอกเห็ดเนาะพี่ดอกนึง
ได้ละบ่
มันเป็นดอกนี่ขานึงนี่
ได้บ่
ขา
เอาเหลือแต่ขาก็ได้คือเก่าบ่ต้น
เขาเขา เขาให้เพิ่นกินดอกนะเขากินขา
<laughs> เฮากินขาเนาะคนละครึ่ง
อืม แต่ก็งามเน่น
ขาแข็งดีบ่บ่ต้น
แข็ง แข็งกระดือเลย
หืม มันคือลำใหม่เนาะ <laughs> ครับดอกสูงๆงามเลยครับ
ครับ อืมโอ้ย
งามเลยเนาะ
เห็ดผู้ใดบุนี่เนาะ
เห็ดไข่
ก็นั่นน่ะเห็ดผู้ใด
เห็ดไข่บ่ต้น
เออเห็ดไข่อะนะ
<laughs> ไปพี่น้องย่างไปนำกันครับเอียงกับบ่ต้น
มันก็ต้องลนบ่
เห็ดปวกที่ออกก็คือ
มันก็ออกเดินอยู่ไงเห็ดปวก
เฮ้ย ดอกเห็ดบ่
บ่ ดอกเอียงสันบางพุ่ม มาหาหยัง
จากแล้วบ่าวต้นเอิ้นบ่าวภูมิมาหยังก็บ่ฮู้ นี่ครับ
ดอกงามๆเลย เขาได้ตุ่มหลายมันนี่บ่พุ่ม
แม่นครับ กำลังออกใหม่เนาะครับอีกสองดอกครับ
งาม
อืม ดอกที่สองที่สามมันแล้วเนาะบ่าวต้นเนาะ
เนี่ยครับเอ้ยนั่นอยู่ข้างหลังบางผู้น่ะมุมเดียวกันเนาะ
นี่ครับ แม่นครับ อ่ะงามเนาะ
นะครับ
โอ้ครับมีแต่ดอกตูมๆมื้อนี้
ผมว่าได้กับตายไงก็ได้เห็ดอย่างหลายเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเห็ดอีหยังเนาะ
เห็ด
เห็ดเห็ดเผิง
เห็ดเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งตีตำ
เห็ดเผิงเห็ดเผิงตีนตันบอกกับเห็ดอันนี้ละ
เห็ดผึ้งตับเต่า
แม่นครับผมว่าไปเบิ่งคลิปเราได้แต่หลายนึงแม่นครับ
แม่น ย่างไปนำกันครับบ่าวต้นพ้อดอกเห็ดเหรอครับ ส่วนบ่าวภูมิหาอีกฝากหนึ่งครับบ่าวต้นเอิ้นก็เลยย่างมา
นั่นบ่ครับ
ได้แล้วครับ โอ้ดอกงามตัวละบ่าว
งาม โอ้ย
นี่ครับ
เห็นบ่
เอาเลยครับว่า
เฮ้ยดอกเห็ดมื้อนี้เนาะ
เงี้ยครับย่างงาม
นี่ อย่างงามครับ
ดอกแข็งดีขนาดเนาะ
แม่นบ่พุ่ม
คุณนะครับ เขียวอลามเลยเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นมีแต่ดอกตูมมันหลายๆแล้วบ่พุ่มมัน
นี่ครับดอกนี้ก็งามเก่า
งามมามาพุ่ม
โอ้ยยางงามเลยเนาะ
อืมฝนมันตกแล้วนะมันบ่ได้ตกห้ามเห็ดมื้อนี้เห็ดงามมื้อนี้
แม่นครับ
แต่ดอกงามงามครับ
แม่นดอกบัวเปื่อยเนาะ
แม่นดอกบ่เปื่อยเนาะ
ข้างในตุ่มหนึงบ่เบา
แม่นตูมงามงามบ่พุ่ม
เนาะคือมาหกแท้ข้างใน
มันก็มักของจังซี่แหละเห็ดแต่บ่พุ่มเอ้ย
ได้แล้วครับ
พี่พี่
ได้บ่
เห็นบ่
เอาดอกงามแต่ละเนาะ
เห็นอยู่บ่เบา
เห็น
ไปเด้อมัน
เอาเลยครับ
อืมทีละขา
อืมครับงามเนาะ
งาม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
อืม ดอกเห็ดมื้อนี้เนาะ
งามเนาะ
สะอ่อนเด้อบ่าวพุ่ม
อุ้ย
มึงเนี่ย
ดูนะตุมุติมิอยู่
ตุมูที่มีเลย
จักดอกบ้ามองนี่
มันดอกเดียวบ่าว
ดอกบานนี่เนาะ
แม่นก็ต้องงามๆล่ะ บ่ถือว่าบานเนาะ
ครับ งามเลย
นี่ครับ
คนละครึ่งเนาะ
คนละครึ่งเท่ากันได้หลายหลายก็ครึ่งดอกว่าพุ่ม
แม่นครับดอกบางอย่างงามเลยครับ
อืม
อืม
ดอกเห็ดมื้อนี้
อย่างงามเลยเนาะบ่าวต้นเนาะ
อย่างงาม อย่างงามอย่างแข็ง
ว่าได้คำเดียวว่างามหลายครับพี่น้อง
สุดยอดมื้อนี้
สุดยอดครับ
แม่นครับ
ไปไปลุ้นกับสองบ่าวครับ
ไปครับผม
ผมครับอีกดอกนึงครับไม่ได้เงาไหมครับ
เงาไม้เลยบ่าวภูมิเอ้ย
อืม
จะเอาไหนนอกข่อยมา เอาทางพี่ไหนเนาะ
ครับ ได้ปะ
โอ้ เป็นอย่างที่บ่ได้ดอกงามงามมึงเนี่ย
โอ้ ย ดอกแข็งดีขนาดเนาะ
อืม งามบ่บ่าวภูมิว่า
งามขนาดพุ่นล่ะ
นี่ดอกเดียวเลยเนาะบ่าว
แม่นครับแต่ไม่มีหลายดอกก็ที่เห็นตั้งจุโปจุเกอยู่
เออแม่นนี่ดอก
<laughs> เบิ่งครับมาได้ปะครับโอ้ยมานแต่ละครับมาโดนแล้วบ่ครับนี่
มาบังจังไดหั่นละก็จะหาค้ามากับมานี่ล่ะ
ได้พอแกงอยู่เนาะครับเนาะ
จ้า
ไปนี่ครับให้ดินอีกดอกนึงครับ
อืมเห็ดดินครับ
ดอกก็ดอกสองดอกก็เอาคือเก่าเนาะบ่าว
นี่ครับ เอาคือเก่ามาพุ่มพอได้ตื้มกัน
บ่บ่ไปเบิ่งห่มนั่นเบิ่งกันน่ะ
ไหน
ห่มที่เราเคยเอา
โอ้โห
เมื่อวานเราก็ได้
โอ้โห งามมากกับพ่อ
อ่ะ เห็นบ่ ห่มที่เคยเอาเนาะ
อืม อันนี้เห็ดเขาไข่
อืม
นะครับ
นั่นไปเบิ่งอยู่อัน
โอ้นี่นี่จุ่มนี่
เอา <laughs> ไปเบิ่งอยู่หลังโพนเบิ่งกันน่ะ
บ่ท่านไหนงามไปเบิ่งอยู่บ่าวพุ่มเลย
นี่ครับได้บ่
เอาไว้เป็นเสือด้วยบ่าวพุ่ม
อืมแม่เอาไว้ล่ะ อ่ะ
ครับเป็นยังไงสิครับ
ลองย่างไปเบิ่งนำกันเบิ่งครับพี่น้องเพื่อ
โอ้พูดถึงบ่าวพุ่มดอกเห็ดน่ะ
ใช่ล่ะ
พี่พี่
เอาเอา เมื่อวานก็ได้อยู่หม้องนี้ครับ
สองดอกตัวละบ่าว
สองดอกเลยบ่
แม่น
อืม
ได้บ่บ่ฮู้เด้
ได้อยู่บ่เปล่า
ได้อยู่ได้อยู่ นี่เอาดอกน้อยๆนี่ก่อน
ครับ
นี่ครับ
เมื่อวานเราก็ได้อยู่หม้องนี้เนาะ
นี่ดอกท่านี้ก็เอา ได้สมมุติได้อยู่นี่บ่
แม่นครับ
อืมนี่ครับ เอาได้อยู่พอได้อยู่ครับนั่น
อืม
มีซ้ำนี่บ่บ้าง
แม่นครับอาจจะมีซ้ำนี่ละบ่าว
มีซ้ำนี่บ่คือ
ไปให้เบิ่งอุ้มไม้บัด
ไปครับปัดปะ
ให้บ่าวจับเบิ่งกันนั่นได้บ่ลองนี่
ได้บ่ล่ะ ได้อยู่
ได้อยู่บ่ครับ
แต่มันอมน้ำแสดงว่าหมู่บ้านเราบ่เห็นเนาะ
แม่นครับ
นี่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ไปครับบัด
นี่ครับ
ได้บ่เนาะ
จับเบิ่งกันนะบ่าว
อ๋อได้อยู่ตัวละบ่าวผู้
ได้อยู่เนาะบ่งามปานใดเนาะ
เขาคงกันคนละครึ่ง
อืม
มันก็คงยังซ้ำนี้ นะครับ
แต่ว่าก็หมานเติบงามเนาะ
หมานเติบอยู่ครับงาม
ครับเห็ดผึ้งขาวก่ำอีกสองดอกครับ
เกี่ยวมายางไก่เนาะบ่าวผู้
แม่นครับ
ได้บ่เนาะ
ได้บ่เนาะ
ได้ต่อ
รสชาติหวานหอมอร่อยครับ
โอ้ย ขามันกรอบกรอบบ่าวผู้
อืมขากรอบกรอบครับ
อืม ครับกำลังมันขึ้นใหม่ๆเลย
ดำซื่อๆเด้อครับ
แต่แซ่บ
แกงแซ่บๆเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นดำมันคือแต่แซ่บ มีหมูบ่บ่าวผู้
หมู่มันบ่มีบ่าวต้นมีแต่หมู่เห็ด
เออหมูเห็ดนะ
<laughs> มีอีกบ่
บ่มีบ่าวผู้บ่มี
อืมว่าสิว่ามีหมู่มันบ่ บ่าวต้นสิเล่นบ่าวภูมิดีกว่านะ
ไปไปครับ
<laughs> ย่างเข้าป่าใหม่ครับ ป่าเมื่อกี้ได้เห็ดอย่างหน่อยครับ
ครับ น้อย
สามสี่ดอกเนาะบ่าวต้นเนาะ
มาจะมาขอล็อกพี่
เพิ่นเขาล็อกใหม่ครับ
นะครับผม
นี่ล็อกนี่จักสิบ่ฮู้สิได้หรือบ่ได้พี่น้อง
นี่ครับผม
เพราะว่า เขามายามใดบ่เคยได้เนาะบ่าวต้นเนาะ
เงินได้จะได้หน่อยบ้าพุ่ง
แม่นบ่ครับ
อ่าสิไปได้สิไปได้ล็อกข้างพุ่น
อืม
พุ่นล็อกพุ่นแล้วสิได้หลาย
ไปพี่น้องย่างไปเบิ่งนำกันครับ
นะครับผม
ไปไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้
อ่าเขามาขอลองนี่นะพี่น้องเนี่ย
แม่นครับ
จะแสดงเลยอ่านี่บ้าพุ่ง
เอาบุ้ย
ดอกแรกแหงมาเลยล็อกนี่
<laughs> เข้ามาก็ได้เลยครับ นี่
อืม
ด้วยความบังเอิญจริงๆนี่ครับงามๆเลย
งั้นครับผมอ่ะ งามๆเลย นะครับบัด
ไปลุ้นนำกันครับ
แม่นครับผม
คุณครับว่าต้นตาดีแห้งครับ นี่เฮ็ดเพิ่ง
ข้างในบ่าวพุ่งเอ้ย
อยู่ทางในอยู่ในเงาไม้ก็เห็นครับ
โอ้ย นั่งใหม่บ้างนั่งต่อ นี่ครับ
อืม
ตางามเลย
กำลังงามเนาะ
อืมกำลังงาม นี่ครับดอกงามๆเลย
มองนี่จักดอกเบ้า
เป็นดอกเดียวที่บ่าวพุ่ง
อ่ะดอกงามอยู่ตัวหรอ
งามอยู่
งามไหมนะเบ้าครับ นะครับดอกงามเลยกำลังขึ้นมา
งามนะ
อืม
ฝนบ่ถึกซ้ำนะเห็นบ่ดอกมันแห้งๆนะครับ
แม่นครับ ว้าดบ่าวต้นดอกงามนึง
ดอกมันคือดอกงามแท้ ดอกง่ายนึงเนาะ
อืม สีเขียวอลามเลยครับคุณนะ โอ
อ๋อ้
ย
ดอกมันเลย
งามเนาะ มาเลาะหานำกันครับ
ไปครับ
อันนี้เขาป่าไหมล็อกที่สามเนาะบ่าวต้นเนาะ
บ้าหนึ่งสองสามล็อกสี่
ล็อกสี่บ่
งานล็อกสี่
อ่ะ
อยู่นี่มีหลายล็อกอยู่นี่มีเป็นแปดล็อกคนได้ป่ะพุ่ม
แน่นครับ ไป ย่างไปกับสองบ่าวครับ
นะครับ
บ่าวต้นว่าหมองนี้ดอกบักใหญ่ครับ
อุ้ยบ่าวพุ่มพี่ขนาดดอกไม่ค่อยได้บานเลยนี่
อืม
นี่พี่ ข้างหลังเตา
ว้าด
เห็นบ่
ดอกใหญ่แท้เบ้า
บ่ต้นบ่บ่บ่พุ่มมันถ่ายรูปบ่
พูดนะครับ
โอ้ ดอกยางไง
การเลยเบา
โอ้
อุ้ย
ยที่ล่ะ
ขาบักแยงไงเลย
เขาจะมาแย่งเขากินข้าวก่อนหน่อยที่ล่ะ
แม่นครับ อืม
ย่างหอมดมมั้ง นั่นปันหมาอีกแล้วมาบอกแล้วว่าจะดมแนวนี้มันคือหมา
เฮ็ดให้พี่น้อง
บอกพวกมีกระเดย
เฮ็ดให้พี่น้องมันหัวซื่อ
แม่นหรอ
<laughs> ไปพี่น้อง
ไปครับ
เห็ดผึ้งหวานครับ
อืม
มองว่าดอกสองดอกเนาะ
นี่ครับที่ละ
โอ้ยขาบักใหญ่
ดอกงามงาม คือมีดอกเดียวเนาะบาพุ่ม
คุณบ่าวต้นบ่าวพุ่มเห็นเห็ดกอข้างหน้าพุ่น
ที่ใส่บาพุ่มไปบาพุ่มน้ำเลย
บ่บ่าวต้นย่างก่อนเลยครับเห็ดกอ เห็ดกอเด้อบ่าวต้นน่ะ
ผมมีหมูมันหมอนอนบาพุ่ม
บ่ มีดอกเดียวหรือคือ
อืมแม่นละคือเห็นดอกเดียวไหม
แม่นครับเห็ดกำลังสิออกรอบใหม่เนาะ
แม่นแม่นบาพุ่ม
หวังว่าดอกสองดอกครับครับเหลืองๆเลยครับ
เอาให้สั้น
อย่าเพิ่งเมาต้นบ่ต้องสั้นดอก
สั้นเนี่ยสั้นมันคือเก็บเอา
แม่นบ่
เอาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งหน่วยก่อน นี่ครับหน่วยบักอย่างครับ นี่ว่าได้สุกดีปานใด
แม่น
แต่ว่าในนี้เฮิม
กินได้กินได้
เอาแกะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะบ่
โอ้ยบ่ให้บ้าสั้นก่อนจะบัง
บ่เอาแกะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน อ่ะเป็นแนวใด นี่ครับแดงๆ
นี่ครับ
อืม
นี่ครับพี่น้องเบิ่งมาพาบนถึงกินเบิ่ง
บุ้ยระวังขี่บอกเด้อ
อืม
นี่นี่บ้าวบ้าวเอามาให้
ต้นนี่หวานพี่น้อง
แม่นครับย่างหวานเลย ได้บ่ทั้งเทิงพุ่น หาเห็ดแล้วก็สิมาหาบักอย่างได้บ่
เหนื่อยแบบมัน อืม เอาขางหนึ่ง
ได้บ่ บ่าวพุ่มซิมมึงกัน
อืม
ขนาดนู้นเอาหน่วยใหญ่ๆมาน่ะ
มันเน่าเว้ย
แม่นบ่เอาเอาลองเอามาเบิ่งกันน่ะบ่าวพุ่มสิกินเบิ่ง
อืม มันเปียกมันอันนี้ขางหนึ่งแต่กินได้ดอก
อืม
เบิ่งมาต้นเปลือกเขาไง
อืม
ว้าย
บ่บ่เอามามา
เอาไปเอาต้นนั้นไป
ควรครับ
อันนี้ยังกินได้ทางเดียว
มันสั่มครับ
มันซ้ำ
นะครับดอกบักใหญ่นึง ดอกตุ่มๆงามเลย
มันกำลังขึ้นมาพุ่ม
แม่นครับ
เพราะว่าดอกมันมาถือฝนเลย ทีละ
งามขนาดเนาะ
งาม
ตุ่มเห็ดดินครับ
จุ่มเห็ดเห็ดขาวดินเนาะมาพุ่ม
แม่นครับ
เอามาพุ่ม
ห้องนี้สองดอกป้าต้น
ไหน
เอาเห็ดตะเบีย
ดอกเดียว อันนี้เห็นตะเบีย ก็ว่าอยู่สองดอกมันใส่
เรียกว่า เห็ดตะเบีย นี่ครับงามเลย ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะ
นะครับ นี่ดอกบัวใหญ่แต่งาม
นั่นครับว่าเป็นเห็ด เห็ดอะไรเห็ดเห็ดตะเบีย
มาพูดเดี๋ยว เดี๋ยวดอกนี้ไปกินพี่น้องเห็ดตะเบีย
ครับอีกดอกหนึงครับ ห่างจากดอกสองห่างจากดอกแรกนะ
จากดอกสองก็สั้นห่างจากดอกแรกบ่ไกล
แม่นครับ
อืม
ได้ปะ
ได้อยู่ได้จังได๋ล่ะบ่าวภูมิ
อมน้ำเนาะ
แม่น เฮาบ่ได้มานี่เมื่อวานเนาะ
ไป
ไปครับ
นั่นครับดอกบานเอาอยู่มองนั่นครับ นี่ครับดอกตูมครับ
นี่ครับของอีกสองดอกนะบ่าว
แม่นครับ
นี่ครับ
งามไหมเนาะ
งามเลยพี่
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
เออ
สามได้สามดอกเนาะ
แม่นสามดอกโฮมนี่
นี่ครับเห็ดไฟพ่นดอกขาวๆงามๆเลยครับ
อืม
อืม
โอ้ย
ดอกงามขนาดเนาะ
งามงามเลย
โอ้ยสีขาวอลามตา
นี่ครับนี่
นี่ครับต่อจากปลาเห็ดเขาไข่มาปลาเห็ดร่วมครับ
มาป่าเห็ดรวมเนาะบางพุ่มเนาะ
เนียนครับ
สีสียางงามเลยบางพุ่มนั่น
สีสีงามนะครับ
<laughs> ยันบางพุ่มอย่างเบาเออสีสียางงามเลยครับ
<laughs> โอ้ อืม
ไปครับอัน
ครับพี่น้องไปเบิ่งเห็ดร่วมปลานี่ครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นปลาสาดเป็นบ่บ่าวต้น
แม่นปลาสาดมาพุ่ม
บ่เป็นปลาสาดเด้อครับ
แม่นปลาสาดนี่ปลาสาด
ปลาอันต้นสาดเนาะบ่าวต้นแม่นบ่
นะครับใบตองสาดนะไม่ตีเขาจะเอาไปห่อปิ้งไก่มันมั้ง
อืมแม่นครับ นี่ครับปลาแปลนดีคือหยังครับ นี่เป็นปลาเห็ดละโงกเด้อพี่น้องนี่เห็ดแดงครับ
กอ
เห็ดกอบ่
แม่นนะ
อืมขาใหญ่เนาะ
ขาง่ายดี
คือจังเห็ดดินเนาะแต่ว่าดอกแข็งดี
แมนแมน ไปครับ
เห็ดหยังบ่าวต้น
ไปเพิ่มจ้าครับ ตรงนี้
มีจักดอก
เห็นดอกเดียวได้ป่ะพุ่มมูนไปใส่เบิดเนาะ
ว่าเป็นเฒ่าหรอบ่เปล่า
บ่เถ่าเด้อนั่น
โอ้
อืม พูด
หุ่นหุ่นดอกงามเนาะ
โอ้ ยอย่างงามเลย
หุ่นนะครับ
เห็ดผึ่งสัตว์ อืม
แกงเป็นตาแสบเนาะ
แซ่บแล้วนี่
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
หมูมันเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
แม่นบ่บ่าวต้น
แม่นนั่น
แม่นอยู่ตัวบ่
นี่ครับแม่นเห็ดผึ่งสัตว์
หมองก็ดอกสองดอกเนาะบ่าว
นี่ครับหนึ่งละดอกครับ
นี่ครับ
งามงามเลยบ่าวพุ่ม
ครับทั้งโพ่นดอกงามๆเลย
เห็ดดอกไข่เขียวเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับดอกหนึ่งครับ อืม
ไหนบ่
ไหน
เห็ดแดงของเบ้า
อืมดอกงามงาม
นี่ครับ มองกระดอกเนาะ
นะครับ แม่นหมองละดอกพอได้ตึมกันไปแล้วบ่าวพุ่ม
ครับ
ไปครับ
โอ้สีงามขนาดเบ้าต้นเบิ่งกันนะ
งามงามเลยครับ
เบิ่งเปิดเบิ่งกันนะเบ้าได้บ่ โอ้
ได้นั่นดอกงามเลย
ได้อยู่ตัวละ ดอกงามเนาะ
นี่ครับ
มันกำลังสิออกใหม่ครับหมองกระดอกสองดอกแล้วครับพอได้เก็บพอได้เล่มเนาะเบ้าเนาะ
แม่นแม่น ได้ดอกไหม ครับผม
บ่าวต้นพอเห็นหยังครับ เฮ็ดก็น้อยบ่เบ้า จักดอก
สองดอกครับผม
นะ ให้เบ้าเข้าทางนี้เด้อ ครับ
เห็นปะ
ดอกใหญ่ตัวละ
ดอกไงดอกงามดอกแข็งดีตัวละ
แม่นครับ
ดอกสีได้บน
ได้บ่เบ้า
ฮะดอกนี้ได้อยู่ครับ
นี่ครับ สีสันงามตาเนาะเบ้าเนาะ
งาม
เห็นบ่าวต้นอีกดอกนึง อึ๊บ ได้บ่เนาะ
ได้อยู่ แต่เขาโครงการที่เจ้าบาพุ่ม
แม่นบ่
แม่น
โครงการนี้ยัง
โครงการคนละครึ่ง โอ้ยดอกงามๆต่อ
ได้เนาะ
อืมดอกแข็ง
ไข่พ่นครับนี่ครับ งามเลยเนาะ
อืมงามๆเลยนะ
นี่บ่
มันจุ่มเดียว เอากระตาเข้าไปบ่ได้ดอก
อืมมาปลาใหม่เด้อครับปลาบั่นกำป้อมบ่ปลาต้น
แม่นอะไรทำป้อม
อืม ห่างจากปลาที่บ่าวเก็บนั่นจักโลบ่าวต้น
ประมาณสามโลได้อยู่ครับ
สามโลอยู่เนาะ
นะครับ
อ่ะหมุนไปนำกันครับ
น้ำเลยน้ำน้ำ มันกำลังสิออกใหม่
แม่นครับ
ดอกมันเน่าก็มี
อืม
ไปมาพูดมา
นี่ครับอีกดอกหนึงครับ กำลังบานเลยเนาะ
โอ้ แม่นครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังงามๆเลย
ทำออกมากระทางก่อนมันสิล่ม
<laughs> อิหยังล่ะ
โอ้ย
เห็นบ่
ไหนอยู่บ่พูด ดอกแข็งอยู่แล้วล่ะ
งามเนาะ
งามเลยครับ
เกือบเต็มกระตาครับมัน
แม่นครับ
นี่ครับดอกตุ้มๆเลย
มันกำลังออกทุกคนเขาเจ้าว่าเนาะมาพุ่มเนาะ
แม่นครับ
เห็นเขาเจ้าอยู่บ่หันเขาเจ้าว่ามันกำลังออก
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ไหนเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเวลาก่อน
แม่นบ่ เที่ยงบ่โอ้เที่ยงเจ็ดนาทีแล้ว
เที่ยงแล้วครับ มาตั้งแต่
เขามาแต่หกโมงกว่า
หกโมงกว่าครับพี่น้อง
แม่นครับ
บัดนี้สิขอลามื้อเฮือนมื้อซ่านเนาะบ่าวต้น
ครับผม
เอาบ่าวต้นฝากพี่น้องแหน่
นี่ครับเห็ดเฮา
นี่ครับมีเห็ดหยังแหน่บ่าว
เห็ดเกาไข่ครับเห็ดเผิงสาดเห็ดก็น้อยครับเห็ดแดง
อืม
กับเห็ดเผิงครับแต่หลายๆสุดก็คือเห็ดเกาไข่แหละบ่าวพุ่ม
แม่นครับกำลังออกใหม่เนาะบ่าว
ครับ แม่นครับ
ก็สิได้ส่ำนี้ล่ะครับพอได้แกงเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม แม่นครับ
อืมถ้าได้หลายก็ถ้าหน้าฝนเนาะ
แม่นหน้านี้หน้าหยังบ่าวพุ่ม
อืม หน้าฝน
<laughs>
<laughs> มีมีทั้งหน้าหน้าหนาวหน้าฝน
อ่าแม่น
หน้าแล้งรวมกัน
แม่น
อ่ะ
เอาละครับ เอ่อพี่น้องก็อย่าลืมติดตามทางเพจทาง YouTube ด้วยครับ เอ่อเพจ Facebook กับ YouTube เป็นบ่าวพุ่ม
แม่นครับคือกันครับ
ทางไหนหน่อยไกลทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้สองบ่าวก็สิขอกลับบ้านก่อนครับเริ่มหิวข้าวแล้วครับพี่น้อง
<laughs> มีแต่คำว่าหิวข้าวเนาะ
ครับ
<laughs> เอาปะพี่น้องกลับบ้านครับจังพ้อคลิปหน้าครับ
ไปครับ ครับผม
ป้าพุ่มสวัสดีครับ
ขอต้นสวัสดีครับ
ไปมื้อเฮือนครับ